เบย
ถ่ายรูป
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูนะครับ แปลงนาสาธิตนะครับโรงเรียนอนุบาล เทศบาลตำบลโรงเย็นนะครับ วันนี้นะครับผลผลิตของเรานะครับ ข้าวออกรวงแล้วนะครับ เนี่ยคือแปลงสาธิตของเรานะครับ มาดูผลผลิตนะครับ ข้าวนะครับ แตกกองามนะครับ นี่คือผลงานของนักเรียนนะครับ ร่วมกับคุณครูนะครับ ชุมนุมนะครับอทดพอเพียงนะครับปลูกข้าวในโรงเรียนนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ดูนะครับ ข้าวปีนี้จะงามมากนะครับ มันมีทั้งข้าวกอขอนะครับ ข้าว ข้าวก่ำนะครับ
เบย
ข้าวของเรามีหลายชนิดนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่คือผลงานของอานักเรียนและคุณครูนะครับ ของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลโรงเรียนนะครับ บรรยากาศของโรงเรียนนะครับนะดูนะครับ พอเพียงจริงๆนะครับมีต้น มีต้นข้าวต้นกล้วยนะครับ มีทั้งอ่า การปั้นนะครับ ควายนะครับ สาธิตนะครับ ควายไทยไว้นะครับ เป็นการอนุรักษ์ควายไทยนะครับ นะครับ นี่คือบรรยากาศทั่วๆไปของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลโรงเย็นนะครับ
ไปดู
พอเพียงจริง ๆ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นกล้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ ผลงานของนักเรียนนะครับ
นักเรียนปลูกเองใช่ไหม
นักเรียนนะครับกับคุณครูนะครับร่วมกันปลูกนะครับชุมนุมนะครับ
กล้วยเบิ่งกล้วยค่ะ ไปต้นกล้วย
นะครับ ตรงนี้นะครับ พอเพียงจริง ๆนะครับ นี่คือนะครับ ผลงานของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลโรงเย็นนะครับ นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ขอเรียนเชิญมาแวะชมดูผลงานของ การทำเกษตรพอเพียงที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลโรงเย็นได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอแนะนำ นะครับ สาระน่ารู้นะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลโรงเย็นแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ